มาแล้วเข้ามาข้างในแล้วเข้ามาข้างในแล้ว เข้ามาข้างในแล้วค่ะขบวนเริ่มขยายแล้วค่ะ ถ่ายรูปกันลำไย อย่ามาเรียกฉันลำไย ไม่รักฉันก็ไม่ว่าอย่ามาเรียกฉันลำไย อะไร หาเบิ่งกระเป๋างามกับพี่น้องสนามเครื่องบินรอเวลาหาเวลา แบบไหนอันแบบไหน แบบไหนแบบไหนแบบไหน แล้วมาถึงสนามบินแล้วค่ะพี่น้อง มาถึงสนามบินแล้วค่ะ อุงอ่างเดินรอ นั่งเครื่องแล้วเวลารอเครื่องพี่น้องงามงามพี่น้องของเครื่องบินแล้วค่ะไทยงามมาฝากเด้อพี่น้องเด้อ แม่นบ่ โอ้ยมาจะเว้นน่ะดีกว่าอันสิให้แล่นแล่น
เอาใส่ในกระเป๋าเสียเจ้าไว้เพราะฉันเจ้าสิลืมเนี่ย
อันละข่อยก็วางสั่นล่ะเดี๋ยวเด้ออย่าเพิ่งจมอย่าเพิ่งจมให้ข่อยถ่ายคลิปกัน งามบ่พี่น้องห้องน้ำนี่ ห้องน้ำนี่พี่น้องอันละข่อย คนบ่ผู้งามเอาวิวดอกพี่น้องเอาวิวมาฝากเด้อพี่น้องเด้อ เข้าห้องน้ำก็งามงามผู้ใดสิเข้าห้องน้ำก็มาเด้อพี่น้องห้องน้ำงามงาม เอามาหอดเลยพี่น้องมาหอดแล้ว เข้าห้องน้ำ พาเข้าห้องน้ำห้องน้ำงาม มาเบิ่งให้เบิ่งของหนึ่งข่อยมาข่อยมาเห็นอัน มาถ่ายเอาเครื่องบินพี่น้องอุ้ยเครื่องบินเรื่องบักใหญ่พี่น้อง บักใหญ่หนึ่งพี่น้อง มาถึงแล้วนะคะมาถึงแล้วนะคะ
留意个人的随身物品。